สิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันต่อก็คือพรบร่างที่ออกมาใหม่นี้เป็นการปลดล็อกปัญหาที่เกิดขึ้นค้างคามาเป็นปีกับการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่เราจะมาดูกันว่าโครงสร้างทั้งหมดตอนแรกเราดูโครงสร้างกันก่อนโครงสร้างของสงฆ์โครงสร้างของเถรสมาคมแล้วก็ไปเจาะลึกในรายละเอียดว่าจะปลดล็อกได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวตามมาติดตามกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปลงพื้นที่นะคะเก็บข้อมูลแล้วก็รายงานพิเศษของเราเราจะมาดูกันก่อนความแตกต่างระหว่างพรบที่บังคับใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะกับร่างพรบฉบับใหม่แตกต่างกันยังไงย้อนไปค่ะพรบคณะสงฆ์ฉบับที่ใช้กันอยู่นะคะคือของพศสองพันห้าร้อยห้าค่ะแก้ไขเพิ่มเติม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตำแหน่งของสมเด็จพระสังฆราชเมื่อว่างลงแล้วนะคะ ก็จะให้นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของมสคือมหาเถรสมาคมเนี่ยแหละค่ะเสนอนามของสมเด็จพระราชาคณะผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ขึ้นมาทูลเกล้านะคะแล้วก็ส่งสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชนั่นเองค่ะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราเจ็ดนะคะซึ่งก็หมายความว่าการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชเป็นพระราชอำนาจนั่นเองนี่คือสาระสำคัญของพรบคณะสงฆ์ก่อนที่จะปรับแก้ใหม่วันนี้ส่วนสิ่งที่ปรับแก้ใหม่วันนี้เสนอมาสามวาระรวดหนึ่งชั่วโมงของวันนี้นะคะสาระสำคัญของเขาบอกไว้แบบนี้ค่ะก็คือมาตราเจ็ดมีการเปลี่ยนเหลือแค่ข้อความสั้นๆข้อความนั้นก็คือพระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์หนึ่งโดยให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการนั่นเองนั่นก็หมายความว่าถวายคืนเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์โดยแท้ค่ะคราวนี้พาคุณผู้ชมนะคะมาดูโครงสร้างการปกครองของคณะสงฆ์ไทยแบบเข้าใจกันง่ายๆนะคะอันดับแรกค่ะคือสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระสังฆราชจะดำรงตำแหน่ง องค์องค์สกลมหาสังฆปรินายกก็คือประมุขของสงฆ์ด้วยนอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นประธานของกรรมการมหาเถรสมาคมค่ะสองฝั่งนี้นะคะจะต้องทำงานด้วยกันโดยที่บัญชาคณะสงฆ์ร่วมกันทั้งมหานิกายแล้วก็ธรรมยุตนิกายนะคะส่วนการปกครองคณะสงฆ์ก็คือหกกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันค่ะเริ่มจากที่เจ้าคณะใหญ่เจ้าคณะใหญ่นี้นะคะก็จะแบ่งเป็นมหานิกายส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศคือมหานิกายก็จะเป็นเจ้าคณะใหญ่หนเหนือหนกลางหนตะวันออกหนใต้แล้วก็มีคณะธรรมยุตอีกคณะหนึ่งรองลงมาค่ะก็เป็นเจ้าคณะภาคค่ะเจ้าคณะภาคแบ่งเป็นสิบแปดภาคตามพื้นที่รองลงมาอีกเป็นเจ้าคณะจังหวัดก็คือเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเหมือนกับประเทศไทยเราเนี่ยแหละค่ะรองลงมาถึงจะเป็นเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลแล้วก็เจ้าอาวาสตามลำดับไปนะคะต่อมาเรามาดูโครงสร้างของมหาเถรสมาคมบ้างแบบเข้าใจง่ายๆเหมือนกันค่ะมสนี่นะคะจะมีหน้าที่ในการปกครองดูแลความเรียบร้อยต่างๆกำหนดการบรรพชาสามเณรก็มีควบคุมส่งเสริมศาสนศึกษานะคะตรากฎหมายออกข้อบังคับคำสั่งมติ ต่างๆโดยที่ไม่แย้งกับกฎหมายแล้วก็ไม่ขัดกับพระธรรมวินัยการดูแลโครงสร้างทั้งหมดนี้จะมี ยี่สิบเอ็ด รูปด้วยกันเริ่มต้นที่สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานรองลงมาก็คือสมเด็จพระราชาคณะทั้งหมด แปด รูปแล้วก็มีกรรมการอีก สิบสอง รูปแบ่งเป็นมหานิกาย หก รูปแล้วก็ธรรมยุตนิกายอีก หก รูปค่ะนี่คือโครงสร้างของการบริหารงานทั้งคณะสงฆ์แล้วก็มหาเถรสมาคม